นายต้องการเกมแบบไหนล่ะ
กำจัดคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของผมสิบเอ็ดคน แล้วคุณก็กำหนดเวลามาได้เลยว่าจะให้เท่าไหร่
ทำไมถึงอยากให้เกมเป็นแบบนี้ล่ะ
ความยุติธรรมมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนี่ครับ ประเทศนี้ใครมีเงินก็พ้นผิดกันทั้งนั้น แล้วคดีไหนก็เอาคนจนๆมาเป็นแพะให้กับคนอื่นไม่อีก
สวัสดีนักอ่านที่น่ารักทุกคนจ้ากลับมาพบกับนิยาย Survival สุดลุ้นระทึกกันอีกครั้ง หลังจากที่ครั้งที่แล้วนะการัญญาได้เคยรีวิวเรื่องนี้เอาไว้ มาในวันนี้นะก็มาสานต่อกับความสนุกกันอีกครั้ง บอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยสนุกเข้มข้นและลุ้นระทึกมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นอย่ารอช้ามาฟังรีวิวกันเลยดีกว่า กับนิยายเรื่องนี้เลยจ้า twenty XOGO เกมเปลี่ยนชีวิต เรื่องนี้เป็นผลงานจากคุณนักเขียนยุคสมัยที่ผิดเพี้ยน หลังจากหมวดดอมได้ไปได้ยินเรื่องของผู้เข้าแข่งขันเกม twenty XOGO คนล่าสุด ว่าคือคนที่พรากชีวิตพ่อของเขาไปเมื่อหลายปีก่อน แต่ที่น่าโมโหกลับเป็นเพราะว่าผู้บังคับบัญชาของเขานั้นจงใจปกปิดไม่ให้เขาได้รู้เรื่องนี้ หมวดดอมจึงตัดสินใจที่จะตามล่าตัวของมันเอง แต่ทว่าเซฟหนึ่งในผู้เข้าร่วมเกมคนหนึ่งที่ตอนนี้ได้ติดต่อกับคนคุมเกม และดำเนินแผนการต่างๆ เพื่อหวังให้เมื่อถึงตอนที่เขาต้องเล่นเกมนี้ ทุกอย่างเนี่ยมันจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เขาได้ลอบติดต่อกับหญิงสาวรายหนึ่งที่ในอดีตของเธอ ก็ต้องเสียแม่ของเธอไปพร้อมกับพ่อของหมวดดอม เขานั้นส่งที่อยู่ที่เป็นแหล่งกบดานของมันให้กับเธอ พร้อมด้วยของจำเป็นที่เธอนั้นจะต้องใช้กำจัดมัน เพื่อหวังให้เธอนั้นได้ทำตามแผนการที่เขาได้วางไว้ และก็ดูเหมือนว่าแผนการนี้มันจะผ่านไปได้ด้วยดีเสียด้วย แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่เขาวางไว้แบบเป๊ะๆ แต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็ตรงตามกับที่เขาต้องการ เมื่อเธอนั้นดันพลาดไปทำให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันเกม และเป็นคนที่ทำให้แม่ของเธอเนี่ยต้องจากไปเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยต้องสิ้นสุดชีวิตลง โดยที่หมวดดอมเนี่ยก็อยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วย แต่เพราะเขาเนี่ยไม่ต้องการให้ชีวิตของหญิงสาวคนนี้ต้องสูญเสียอนาคต เขาเนี่ยจึงทำการปลอมแปลงหลักฐานต่างๆ เพื่อทำให้เธอนั้นรอดพ้นจากคดีนี้ไป แต่ทว่าหมวดดอมเนี่ยไม่รู้หรอกว่าทุกการกระทำของเขา เซฟนั้นได้บันทึกวิดีโอนี้เอาไว้ เพื่อที่เขาเนี่ยจะใช้มันให้เป็นประโยชน์ต่อเกมของเขาที่ใกล้จะมาถึงในทุกที เกมที่ตัวของเขาเองเนี่ยต้องการเก็บกวาดพวกมันทั้งหมดที่เคยทำกับเขาไว้ในอดีต เกมที่จะทำให้แฟนสาวของเขาที่จากไปนั้นได้รับความยุติธรรมที่กฎหมายให้กับเธอและเขาไม่ได้ เมื่อเม็ดเงินของพวกมันเนี่ยทำให้เขาต้องรับโทษทัณฑ์แทนคนที่ทำผิด ชีวิตของเซฟเนี่ยต้องพังทลาย สูญเสียทั้งอนาคตและครอบครัว ก็อย่าหวังว่าคนที่ยัดเยียดความผิดทั้งหมดนั้นให้กับเขาจะอยู่ลอยนวลได้อีกต่อไป พบกับเรื่องราวสะท้อนสังคม เสียดสีประเด็นอ่อนไหวของกฎหมายนี้กันต่อได้ที่แอป readAwrite และตอนนี้เนี่ยคุณนักเขียนจัดโปรโมชั่นลดราคาติดเหรียญเหลือเพียงแค่หนึ่งเหรียญต่อตอนเท่านั้น ตอนนี้เนี่ยก็ยังพอมีเวลาให้ทุกคนที่สนใจได้เข้าไปอ่านกันได้ในราคาสุดคุ้ม จนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้น บอกเลยว่านักอ่านสายสืบสวนสอบสวนเกม Survival สุดลุ้นระทึกต้องชอบมากแน่ๆกับเนื้อหาจัดเต็ม เสียดสีได้ตรงประเด็น ในราคาแค่หนึ่งเหรียญต่อตอนเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมเข้าไปอ่านเรื่องนี้กันเยอะๆนะจ๊ะ การัญญายังคงยกให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นนิยายเสียดสีสังคมอันดับหนึ่งในใจของการัญญาเลยทุกคน คุณนักเขียนถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆออกมาได้จัดจ้านและลุ้นระทึกมากๆ สอดแทรกปัญหาความเหลื่อมล้ำต่างๆเข้ามาให้นักอ่านได้คิดอยู่ตลอด ว่าหากเราได้เจอปัญหาเหล่านั้นแล้วเรามีช่องทางให้แก้ปัญหาแบบนี้ เราจะทำตามแบบที่ตัวละครทำหรือไม่ ในเมื่อบริบทสังคมเนี่ยมันบีบคั้นให้พวกเขาเหล่านั้นต้องพบแต่ทางตัน เมื่อมีคนที่ยื่นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มาให้ เราจะรับมันไว้หรือเปล่า แม้ว่าปลายอุโมงค์นั้นมันจะเต็มไปด้วยความดำมืดก็ตาม เรื่องนี้นะนอกจากจะให้ความสนุกลุ้นระทึกแทบจะทุกตอนแล้ว ข้อคิดต่างๆที่สอดแทรกไว้ตลอดทั้งเรื่อง ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่คุณนักเขียนทำไว้ได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะหากใครพลาดไปจะต้องเสียดายอย่างแน่นอน นิยายที่สนุกครบรสแบบนี้ทุกคนจะต้องรีบเข้าไปอ่านกันเยอะๆนะจ๊ะ สุดท้ายนี้หากนักอ่านท่านไหนชื่นชอบคลิปรีวิวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามการัญญะไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า